สวัสดีครับ พบกับเฮียตีกฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ วันนี้เราจะมาตกผลึกเรื่องของโจรขโมยความฝัน ก่อนที่จะตกผลึกกันนะฮะ เดี๋ยวเล่าเป็นนิทานที่ผมเคยฟังมานานละ แต่ได้ประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือมีชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาอยากจะกินอาหารมากๆเลย ก็เดินไปซื้อวัตถุดิบก็คือเนื้อหมูนะครับที่ตลาด เดินไกลนิดนึงประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ เดินไปถึงก็สั่งซื้อเนื้อหมูประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ถือเนื้อหมูเนี่ยเดินทางกลับหนึ่งกิโลเพื่อจะมาทำอาหารที่ตัวเองอยากทานนะฮะ ระหว่างเดินทางกลับเนี่ยก็มีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ เห็นเป้าหมายแล้วนะครับ อยากจะขโมยเนื้อหมูถุงนี้ แต่โจรกลุ่มนี้ไม่มีอาวุธอะไรเลยนะฮะ ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีอะไรจะมาขู่เข็นกรรโชกเลย ก็เลยใช้วิธีการนะครับในการแบ่งกันนะฮะ คนแรกเนี่ยเดินกำลังจะสวนกับผู้ชายคนนี้ที่ถือเนื้อหมูนะครับ ก็ทำท่าดมจมูกฟุดฟิต กินอะไรอะ่ะ กินเนื้อหมานี่นะนะครับ พอดมดมดมก็เดินใกล้ชายคนนี้เข้าไปนะครับ ชายนี้ก็งง แล้วก็ โจรคนที่หนึ่งก็บอก อืม ในถุงนี่มันเนื้อหมานี่ คนอะไรเนี่ยกินเนื้อหมา แล้วก็เดินไปครับ ชายคนนั้นก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่า เนื้อหมาอะไร นี่มันเนื้อหมู ฉันเพิ่งซื้อมานะครับ ก็เลยคิดว่าเจอคนเพี้ยนมั้ง เจอคนบ้า เดินต่อไปไม่ไกลครับ โจรคนที่สองก็มาละ ทรงเดิมเลยฮะ ทำท่าจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตนะครับ เดินดมดมพูด อืม กลิ่นอะไร กลิ่นหมาเหรอ กลิ่นเนื้อหมานี่นะ เดินเข้ามาใกล้ชายคนนี้นะครับ แล้วก็ชี้ไปที่ถุงอีกแล้วบอกว่า เฮ้ย นี่มันเนื้อหมานี่ ทำไมคุณถึงกินเนื้อหมาเนี่ย แย่จริงๆเลย แล้วก็เดินไปครับ ชายคนนี้ก็เริ่มงงๆแล้วว่า เอ๊ะ ใช่เหรอ แต่ก็ยังมั่นใจนะครับ จากสิ่งที่ตัวเองเพิ่งไปซื้อมา ว่าเป็นเนื้อหมู คงไม่ใช่มั้งนะครับ เดินต่อไปอีกไม่ไกลนะครับ ใกล้จะถึงบ้านแล้วเชียว โจรคนที่สามก็เดินมาครับ คราวนี้แบบโวยวายเลย โอ้ยกินอะไรเนี่ย เหม็นมาก เหม็นสุดๆเลย แล้วก็ทำท่าจมูกดมฟุดฟิตเหมือนเดิม เดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ชี้พร้อมกับตะโกนเสียงดังโวยวายเลยนะครับว่า เฮ้ย คนกินเนื้อหมา โอ้โห แล้วก็ชี้ไปที่ถุงที่ชายคนนั้นถืออยู่นะฮะ บอกว่า โอ้แย่มากเลย ทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้ กินเนื้อหมาได้ยังไง ไม่มีความเป็นมนุษย์เลย โอ้โห แล้วก็ด่าเสียหายหายๆนะครับ พร้อมกับเดินจากไปแล้วก็ตะโกนเสียงดังแล้ว คนกินเนื้อหมา คนกินเนื้อหมานะครับ ชายคนนี้ที่เพิ่งซื้อเนื้อหมูมากำลังจะเดินถึงบ้านอยู่แล้วเชียวครับ ก็เลยมั่นใจแล้วแหละว่าน่าจะโดนพ่อค้าเนี่ยหลอกขายเนื้อหมามานะฮะ ตัดสินใจโยนถุงเนื้อหมูที่ซื้อทิ้งลงข้างทางนะครับ เพราะจะเดินกลับก็ไกลมากๆ แล้วก็กลับบ้านไปโดยที่ ไม่มีอะไรเหลืออยู่ติดมือเลย โจรสามคนนี้นะครับ เห็นชายคนนั้นจากไปก็หิ้วเนื้อหมูเนี่ยกลับไปทำอาหารกินอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้เนี่ยผมฟังมานานมากแล้วนะครับ หลายคนฟังจบก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอ เป็นเราคงไม่โดนหลอกแบบนั้นมั้ง ไม่สมเหตุสมผลเลย มันก็จริงครับ ถ้ามันเป็นเรื่องของแค่เนื้อหมูหรือเนื้อหมา แต่ในชีวิตความเป็นจริงของเราเนี่ยนะ มันกลับน่าเศร้าครับ คือบางครั้งเนี่ยเรื่องคล้ายๆแบบนี้เนี่ยมันกลับเกิดขึ้นจริงนะ หลายคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปเจอโอกาสอะไรบางอย่างในชีวิตเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจ หน้าที่การงาน หรือเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ที่อาจจะไปฟังคอร์ส เพื่อนเล่าให้ฟัง มีคนชวนไปดู หรือได้แบ่งปันประสบการณ์กับใครสักคนที่เป็นคนสำเร็จครับ ตลอดเส้นทางเนี่ยที่เห็นเป้าหมายและไปฟังเรื่องราวมาเรื่องราวนึง เออ รู้สึกว่าเราน่าจะทำได้นะ อาจจะมีการเล่าให้ใครบางคนฟัง บางคนก็อาจจะแชร์ขอไอเดียในโลกโซเชียล หรือประกาศออกไปบนโลกโซเชียลนะครับ เชื่อไหมฮะ บางครั้งเนี่ยคนรอบตัวเขาที่ไม่ได้ฟังโอกาสนั้นกับเขานะ แต่ก็มาคอมเมนต์ แต่ก็เอาประสบการณ์ตัวเองมาแบ่งปัน ซึ่งอาจจะไม่ใช่มุมผิดครับ แต่มันเป็นภาพของคนรอบตัวเราที่เขาอาจจะเคยประสบการณ์แบบนั้นมา เขาอาจจะเคยรู้อีกมุมหนึ่งนะฮะ แล้วก็บอกว่ามันทำไม่ได้หรอก มันไม่ work เพิ่งเคยได้ยินเหรอ โอ้ยมีคนโดนหลอกไปเยอะแล้วนะ มีคนหมดตัวไปเยอะแล้ว โอ้ยไอ้หุ้นเนี่ย สมมติว่าเราไปฟังเรื่องหุ้นแล้วรู้สึกว่าเป็นโอกาส บางคนก็บอกโอ้หุ้นนี่เจ๊งกันไปเยอะนะครับ เราไปฟังเรื่องราวของเทคนิคการลดน้ำหนักมา เพื่อนบอกโอ้ยไอ้วิธีนี้มันเก่าแล้ว ต่างๆนานาครับ แล้วหลายครั้งหลายคราวเนี่ยความน่าเศร้าขึ้นไปอีกคือ คอมเมนต์ในโลกโซเชียลเนี่ยเป็นคนที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนหลังคีย์บอร์ดเนี่ยคือใคร แต่ หลายคนกลับให้ความสนใจ กลับให้ความสำคัญครับ แล้วก็ทิ้งเป้าหมาย ทิ้งความฝัน ทิ้งโอกาส ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิต ที่กำลังจะเป็นหนึ่งในตัวเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ก็เป็นไปได้นะครับ โยนทิ้งไปเลย สุดท้ายเนี่ยเราก็ถูกปล้นความฝันไปจากโจร ที่เขาก็ไม่ได้มีอาวุธ ที่เขาก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่ทำให้เราเนี่ยต้องกลัวเลยนะครับ เป็นแค่คำพูดของใครบางคน ที่บางคนเราไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ ฉะนั้นวันนี้นะฮะ ผมอยากจะให้เราตกผลึก เวลาเราไปเจออะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสเป็นเรื่องดีๆนะครับ แล้วมีใครมาคอมเมนต์ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะลอง ตกผลึกก่อนนะว่าคนคนนี้เขามีประสบการณ์ เขามีความสำเร็จ หรือเขาน่าเชื่อถือขนาดไหน เขาเป็นใคร ไม่ใช่ว่าเราก็รับฟังทุกความคิดเห็น รับฟังทุกไอเดียนะครับ เราลองรับไว้แค่ความหวังดี แต่วิเคราะห์ข้อมูลว่ามันมีความเป็นไปได้ น่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน อย่าใช้ชีวิตไปวันๆ โดยปล่อยให้คนรอบตัว โดยเฉพาะคนที่เราอาจจะไม่รู้จักมาเป็นโจรขโมยความฝันของคุณไป เก็บความฝันเอาไว้นะครับ แล้วก็ลองเดินหน้ามุ่งสู่เป้าหมายที่เราอยากไปถึงดีกว่านะฮะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใน อี พี ถัดๆไปกับเฮียตี๋ตกผลึก สวัสดีครับ